ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ อย่าพลาดนะคะ ต้องดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรื่องงานนะคะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องงานของคุณนะคะ คุณอาจจะทำงานหนักเครียด เรียกว่าทำงานหนักมากๆจนล้มป่วยนะคะ อาจจะต้องล้มป่วยเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ หรือมีอาการป่วยซึ่งเกิดจากการทำงานนะคะ ซึ่งคุณก็มีความหวังคาดหวังว่างานจะต้องสำเร็จทำให้หักโหมงานอย่างหนักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณก็เครียดค่ะ วิตกกังวลนะคะ ในเรื่องงานเหมือนเดิมค่ะ ต่อให้คุณป่วย คุณหายป่วย หรือคุณยังป่วยอยู่ ในสมองคุณก็คิดแต่เรื่องงานนะคะ คุณควรจะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ อย่าดื้อรั้นเข้าข้างความคิดของตัวเองว่าความคิดของตัวเองไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ควรจะเปิดใจที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเพื่องานจะได้สำเร็จด้วยนะคะ งานคุณที่มีปัญหานะคะ สามารถแก้ไขได้ด้วยการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ แนะนำนะคะให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้ามีเวลาควรไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าไปวัดถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลค่ะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องการเงินของคุณค่อนข้างมีปัญหาค่ะ คิดมากกดดันนะคะ เครียดหาทางออกไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรื่องการเงินก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ คุณต้องประหยัด อย่าซื้อของตามอารมณ์นะคะ ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย ระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งกระทบกระทั่งกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างเครียดเรื่องเงินเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าถ้ามีคนพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ คุณก็จะรู้สึกว่าค่อนข้างเซนซิทีฟมาก แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญลงศพ ให้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ การใช้จ่ายเงินแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของมีคมด้วยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณจะค่อนข้างมีความรู้สึกว่าเหมือนมีปัญหาอะไรเข้ามาตลอดเวลานะคะ มีอาการปวดข้อมือนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อุปกรณ์ในที่ทำงานอาจมีการซ่อมแซมหรือมีการชำรุดนะคะ อาจจะมีอาการเจ็บข้อมือ เจ็บแขนนะคะ หรือมีอาการปวดตา ตาบอดสีนะคะ สายตาสั้น สายตาเอียง ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำว่าควรไปพบแพทย์นะคะ ช่วงนี้นะคะงดเดินทางไกลไปก่อนนะคะ ควรทำอะไรด้วยความมีสติรอบคอบ ก่อนนอนควรสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ความรักนะคะได้ไพ่สามใบนี้นะคะ แนะนำนะคะว่าควรพาคู่รักของคุณนะคะ ไปทำบุญนะคะ สวดมนต์ไหว้พระ หรือถ้ามีเวลาก็ควรจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ คู่รักของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนด้วยกัน โอกาสที่จะได้จดทะเบียนสมรส มีโอกาสที่จะได้แต่งงานอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องห่างกันในเรื่องของการศึกษาหรือการทำงานนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่ต้องการที่จะหย่ากันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้หย่ากันด้วยนะคะ แนะนำนะคะว่าให้เสริมดวงด้วยการไปสวดมนต์ไหว้พระ ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ทำเงินไปบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์คนชรานะคะ ปล่อยนกนะคะ บริจาคเงินให้กับสถานศึกษานะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แนะนำว่าก่อนนอนควรสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้ามีเวลาควรไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ทำอะไรด้วยความรอบคอบ ความมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ และเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ขอให้อดทนและมีความหวังนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ